บริษัทมีศิลป์กราฟิกพลัส จำกัดนำทัพรับรางวัล CEO Thailand Awards สองพันยี่สิบสาม คุณดวิษ พิสิษฐ์ฐิติรัตน์ผู้บริหารบริษัทมีศิลป์กราฟิกพลัส จำกัด ตอกย้ำความสำเร็จโดยผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณา จากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัล CEO Thailand Awards สองพันยี่สิบสาม จากสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย ในโครงการยกย่องและสรรสร้างผู้บริหารที่ดี และเป็นแบบตัวอย่างขับเคลื่อนเพื่อความเข้มแข็งของประเทศ โดยรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามฟังเพิ่มเติมกันเลยค่ะ
ครับผมผม นายดวิษ พิจิตรทิติรัตน์นะครับซึ่งประกอบธุรกิจเกี่ยวกับป้ายสื่อสิ่งพิมพ์ครบวงจรครับ เรามีเก้าสาขาทั่วภาคตะวันออกครับแล้วก็มีบริษัทอยู่ในสื่อออนไลน์อีกสามบริษัทครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับที่วันนี้ได้เข้ามารับรางวัลนะครับ ซึ่ง มันเป็นหายเหนื่อยครับที่เราทำมาครับเพราะเราเราทำมากว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยเราซึ่งเราก็ทุ่มเทมาแล้วก็เป็นเกียรติที่ได้รับรางวัลนี้เลยครับคือเราทำธุรกิจ ที่รวดเร็วครับ มันทำให้ลูกค้ารู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึก พอใจในสิ่งที่เราทำแล้วก็บอกต่อครับผมส่วนใหญ่เราจะใช้วิธีให้ลูกค้าบอกต่อครับอันนี้เป็นสิ่งที่ยั่งยืนที่สุดครับผมจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไม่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 ทำการเปลี่ยนถ่ายหรือว่านำตัวเราเองอ่ะเข้าไปอยู่ในออนไลน์เนี่ยรับรองมีผลกระทบแน่นอนครับซึ่งต่อไปงานพวกป้ายต่างๆเนี่ยก็จะเป็นพวกดิจิตอลทั้งหมดแล้วครับใช่เลยครับไม่งั้นเราจะ อยู่อยู่ปรับไม่ปรับตัวเองเราก็จะไม่อยู่อยู่รอดรอดได้ครับผมส่วนใหญ่เราทำทำการตลาดในออนไลน์ที่เป็นส่วนใหญ่นะครับตอนนี้ซึ่งซึ่งต่างกับยุคปัจจุบันยุคยุคในอดีตที่เราจะ ไปไปโฆษณาภาคพื้นดินแต่ส่วนใหญ่ตอนนี้เราจะทำธุรกิจหรือสื่อในทางของบริษัทเราไปทางออนไลน์จะมากกว่าครับผม
ช่วงแรกๆที่บอกมาเป็นออนไลน์อ่ะมันมันยากสำหรับเราไหมคะ
โอ้ยากพอสมควรเลยครับเพราะว่ามันเป็นความรู้ใหม่นะครับเพราะฉะนั้น เราต้องศึกษานะครับเพราะฉะนั้นทำไปก่อนครับแล้วสุดท้ายเราศึกษาแล้วเนี่ยเดี๋ยวความรู้มาเองครับผมดีขึ้นมากเลยครับเพราะว่าอย่าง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 ถ้าเราทำธุรกิจแบบภาคพื้นดินเนี่ยคนก็จะรู้จักเราแค่ประมาณอยู่ในจังหวัดเราหรือในภูมิภาคเราแต่ถ้าเราทำออนไลน์เนี่ยคนรู้จักเราทั่วประเทศครับผมบริษัทผมชื่อบริษัทมีสินกราฟิกพลัสนะครับซึ่งมีเก้าสาขาอยู่ทั่วภาคตะวันออกและมีบริษัทอยู่ในออนไลน์อยู่สามบริษัทนะครับยังไงก็ขอให้คนช่วยกันอุดหนุนและสนับสนุนบริษัทเราด้วยนะครับ